Just believe me, don't watch.
ดูเพียงรูปอาจเพียงชอบรูปอาจเพียงชอบหลงอาจเพียงชอบใจแต่ถ้าได้ลองใช้รับรองต้องเหยียดง่ายกว่า Peugeot ห้าศูนย์แปดใช่ครับรถยนต์ที่ทั่วโลกกำลังกล่าวขวัญถึง Peugeot 204 Peugeot 204 ออกแบบให้หมุนได้ถึงห้าร้อยสี่สิบกิโลต่อชั่วโมง ที่ที่ที่นั่งทั้งหน้าหลังเหยียด main bearing ได้สบายขึ้นจอง่ายกว่ารถใหญ่ๆหลายชนิด ที่ทำเช่นนี้ได้เพราะใช้
Intel Core ไอ เจ็ดสิบเอ็ด
ซึ่งนอกจากจะเพิ่มเนื้อที่ตัวถังแล้วยังทำให้การเร่งเลยการเร่งเลยการเร่งพวงมาลัยแบบสปอร์ตและการทรงอิสระทั้งสี่ล้ออล้ออหลีล้ออ ทำให้เลี้ยววงแคบได้ไม่โครเซปาเครื่องยนต์แบบใหม่สามซีซีมีเท้าห้าเท้าใช้ overhead camshaft แบบรถแข่งและรถสปอร์ตราคาแพงแงงทำให้มีกำลังสูงเร่งขึ้นไววิ่งได้สิบกิโลต่อชั่วโมงทั้งยังกินน้ำมันน้อยกว่ารถเล็กๆส่วนมากเพราะน้ำหนักเบาเครื่องยนต์และส่วนประกอบเกือบทั้งสิ้นทำด้วย
Amarin Tiwi.
Peugeot 204 มีคุณสมบัติพิเศษน่าสนใจอีกมากมายเปิดให้จองได้แล้วที่บริษัทปัญญาลักษณ์จำกัดผู้แทนจำหน่าย Peugeot สองศูนย์ศูนย์แปดห้าศูนย์ศูนย์แปดมีจำหน่ายแล้วที่ผู้แทนจำหน่ายเปอโยทั่วไทยเอาไอปัญญาลักษณ์จำกัด